สองสามีภรรยาในเขตของอำเภอชะอำนะคะเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสร้อยคอทองคำของตนพร้อมทองรูปพรรณรวมน้ำหนักทั้งหมด15 บาทหายไปจากบ้านค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรชะอำได้มีสองสามีภรรยาเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่ามีขโมยเข้าไปลักทรัพย์สินภายในบ้านของตนในช่วงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยตนกับภรรยาได้ออกมาขายของที่ตลาดก่อนเข้าแจ้งความตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้านพบว่าสร้อยคอทองคำ2เส้นน้ำหนัก 10 บาทและ 5 บาทพระเลี่ยมทอง 2 องค์แหวนทองอีก 1 วงได้หายไปจึงรีบเข้าแจ้งความโดยพันตำรวจโทชูเกียรติเพชรแท้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำได้สั่งการให้ชุดสอบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลพร้อมเข้าตรวจสอบหาหลักฐานที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวเลขที่ 75/2 ถนนชลประทานซีเมนต์ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีมีนายชัยยุทธทัศนสิริสกุลอายุ 44 ปีเป็นเจ้าของบ้านชี้ให้ดูบริเวณประตูหลังบ้านและประตูห้องนอนที่คนร้ายงัดเข้ามาและลักทรัพย์สินไปจากการตรวจสอบคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่และรู้เวลาเข้าออกของเจ้าของบ้านและเส้นทางในการหลบหนีอย่างไรก็ตามจะได้เร่งสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเป็นรถกระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางภาคใต้ค่ะที่เดินทางผ่านเส้นทางของจังหวัดประจวบเกิดตกร่องกลางถนนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3ราย พลตำรวจตรีสมมาตรสังทองพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทับสแกได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมหน้าปั๊มน้ำมันปตท.นรงค์95ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 375 ถึง 376 หมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยสายตรวจตำบลอ่างทองเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างรุ่งเรืองธรรมสถานและหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลทับสแกเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อฟอร์ดสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตกลงอยู่ในร่องกลางถนนด้านหน้ารถชนติดอยู่กับต้นไม้ทำให้ตัวรถเกิดความเสียหายทั้งคันภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่3รายเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันใช้เครื่องมือตัดทางตัดประตูรถออกซึ่งเป็นไปอย่างยากลำบากใช้เวลากว่า30นาทีจึงสามารถนำคนเจ็บออกมาได้จากนั้นนำส่งโรงพยาบาลทับสแกและโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บคือจ่าสิบตำรวจธีรศักดิ์แก้วสังชัยผู้บังคับหมู่งานสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยบุตรชายเด็กชายธีรพัฒน์แก้วสังชัยและเด็กหญิงสมิตานันแก้วสังชัยอายุ10ปีเบื้องต้นทราบว่ารถคันดังกล่าวมีจ่าสิบตำรวจธีรศักดิ์เป็นคนขับออกเดินทางจากจังหวัดนราธิวาสเข้ากรุงเทพถึงที่เกิดเหตุได้มีรถวิ่งออกมาจากหน้าปั๊มน้ำมันอย่างกระชั้นชิดทำให้จ่าสิบตำรวจธีรศักดิ์ต้องหักหลบและตกลงไปในร่องกลางถนนรถเสียหลักชนกับต้นไม้ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้ง3คน มาดูอุบัติเหตุรายนี้กันค่ะ เกิดฝนตกพายุหอบเต็นท์ลอยไปตกบนหลังคาบ้านระหว่างที่จัดงานศพอยู่นะคะทำให้ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 20 รายและอาการบาดเจ็บสาหัส 3 รายค่ะ เพื่อนบ้านกำลังช่วยกันนำเต็นท์จำนวน2หลังลงจากตัวบ้านของนายสังวานสกุลพงศ์อายุ 53 ปีสมาชิกอบต.นาพันสามเลขที่ 129 หมู่ที่ 4 ตำบลนาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีที่กำลังอยู่ระหว่างจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพนางบุญมาสกุลพงศ์ภรรยาของนายสังวานเพื่อตรวจสอบความเสียหายหลังช่วงเวลา 20:45 น.ของคืนที่ผ่านมาระหว่างที่ประชาชนกำลังนั่งฟังพระสวดอภิธรรมศพได้เกิดฝนตกหนักและเกิดลมพายุอย่างรุนแรงหอบเอาเต็นท์จำนวน2หลังที่ตั้งอยู่ติดกับตัวบ้านขึ้นไปไว้บนหลังคาบ้านทำให้บ้านพังเสียหายประชาชนที่นั่งฟังพระสวดอภิธรรมอยู่ในเต็นท์และบริเวณบนบ้านถูกไม้และกระเบื้องตกใส่จนได้รับบาดเจ็บร่วม 20 ราย รวมทั้งพระสงฆ์ที่ถูกกระแทกศีรษะได้รับบาดเจ็บ2รูป มีผู้ได้รับบาดเจ็บต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล3ราย ได้แก่นางสิริพรแสนสุขอายุ 38 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะและตามร่างกาย นางสาวเรนูกลิ่นนิรันดร์อายุ 32 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณกระดูกต้นคอและศีรษะ นางสาวเมืองจันทะทางอายุ 65 ปี ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ ทั้ง 3 อาการปลอดภัยแต่แพทย์ได้ให้นอนรักษาดูอาการสักระยะเพื่อความปลอดภัยนายสังวานสกุลพงษ์เจ้าของบ้านเล่าว่ากำลังจัดพิธีสวดศพภรรยาที่เสียชีวิตไปโดยจะสิ้นสุดในวันที่ 23 สิงหาคมคืนเกิดเหตุอยู่ในคืนที่ 3 มีเพื่อนบ้านและคนรู้จักมาร่วมฟังสวดศพกว่า 300 คนระหว่างพระสงฆ์กำลังสวดพระอภิธรรมศพได้เกิดฝนตกกระทั่งช่วงที่กำลังกรวดน้ำก็ได้เกิดลมพัดแรงหอบเอาเต็นท์ที่ตั้งอยู่ติดกับตัวบ้านลอยขึ้นไปตกทับตัวบ้านทำให้บริเวณที่เต็นท์ตกทับพังเสียหายกระเบื้องแตกทั้งหมดไม้ถูกรื้อถอนนอกจากนั้นลมยังพัดหอบเอากระเบื้องรอบๆบ้านหลุดหายไปหลายแผ่นรวมกระเบื้องที่แตกเสียหายประมาณ 300 แผ่นส่วนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ภายนอกก็ล้มกระจัดกระจายเบื้องต้นต้องเร่งซ่อมแซมตัวบ้านและซื้อกระเบื้องมามุงหลังคาเพื่อให้ใช้ได้ชั่วคราวก่อนเนื่องจากยังต้องสวดศพอีก2คืนซึ่งได้แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังอบต.นาพันสามและทางอำเภอเรียบร้อยแล้วโชคดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีผู้เสียชีวิต พักกันอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาปิดกันที่ในข่าวรอบวันแล้วก็ข่าวกีฬาค่ะ กลับเข้าสู่ในช่วงสุดท้ายนะคะติดตามข่าวรอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬานะคะและสุดท้ายก็คือบอกเล่า90ค่ะ
ตรวจทำอะไรเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็
ที่โรงแรมลองบีชชะอำพลตำรวจตรีณรงค์ศิวาพานิชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้กล่าวเปิดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีก่อนเกษียณอายุราชการให้กับข้าราชการตำรวจภูธรภาค 7 ประจำปี 2554 ระหว่างวันที่ 22-23 สิงหาคมโดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 7 ที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2554 จำนวน 79 นายพร้อมทั้งข้าราชการตำรวจผู้ที่จะเกษียณอายุราชการอีก 3 ปีข้างหน้าเพื่อเตรียมความพร้อมอีกจำนวน 162 นายวัตถุประสงค์ให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค 7 เตรียมความพร้อมวางแผนชีวิตการรักษาสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจก่อนเกษียณอายุราชการรู้จักวางตนอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมวางแผนการใช้จ่ายด้านการเงินประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้อยู่อย่างพอเพียงตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองชะอำและเจ้าหน้าที่อสม.ชุมชนหนองแจงได้นำสิ่งของและอุปกรณ์เด็กอ่อนมอบให้แก่คุณแม่หลังคลอดในชุมชนหนองแจงพร้อมทั้งให้คำแนะนำและให้ความรู้การดูแลสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดเพื่อให้ทารกมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สำหรับโครงการเยี่ยมหลังคลอดนี้ทางเทศบาลเมืองชะอำได้ดำเนินการติดต่อกันมาเป็นเวลานานเพื่อมุ่งหวังให้เด็กแรกเกิดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนอกจากนี้ยังได้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองชะอำแนะนำในการให้วัคซีนกับทารกแรกคลอดตามกำหนดระยะเวลาและป้องกันกำจัดลูกน้ำยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อของไข้เลือดออกอีกด้วย ที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวีระศรีวัฒนตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงานในพิธีครบรอบ 40 ปีลูกเสือชาวบ้าน อย่างเป็นทางการโดยนายชุมพลโชคสุชาติ ประธานคณะกรรมการจัดงานสมาชิกลูกเสือชาวบ้าน หัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งการจัดงานครบรอบ 40 ปีลูกเสือชาวบ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ7รอบ 84 พรรษาและเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะและเพื่อหารายได้สมทบทุนในการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอหัวหินถึงรุ่นต่อๆไปสำหรับกิจกรรมภายในงานซึ่งเป็นงานเลี้ยงต้อนรับสมาชิกลูกเสือชาวบ้านและแขกผู้มีเกียรติต่างร่วมร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน ที่ห้องสมุดโรงเรียนหัวหินวิทยาคมนายประสงค์กลิ่นบรมผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคมฐานะเลขาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้การต้อนรับคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนหัวหินวิทยาคมมีดร.ประทีปกระแสสินเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินและคณะกรรมการสถานศึกษาอีกหลายท่านเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2554 โดยนายประสงค์ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินวิทยาคมกล่าวรายงานระเบียบวาระที่ 1 การประชุมเพื่อแจ้งให้ที่ประชุมทราบในเรื่องมติเห็นชอบกับการโอนย้ายโรงเรียนหัวหินวิทยาคมเข้าสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการดูแลของเทศบาลเมืองหัวหินอย่างไรก็ตามวาระนี้จะต้องทำประชาพิจารณ์กับคณะครูและผู้ปกครองก่อนระเบียบวาระที่ 2 แจ้งเรื่องเพื่อพิจารณาและดำเนินการเรื่องการย้ายข้าราชการครูปีงบประมาณ 2555 จำนวน 3 รายต่อด้วยระเบียบวาระการขออนุมัติการใช้จ่ายเงินงบประมาณเรียนฟรี 15 ปีรายการเหลือจ่ายจากปีงบประมาณ 2552 ถึงปีงบประมาณ 2553 รวมยอดเงินทั้งสิ้น 28,744 บาท 30 สตางค์ ที่วัดเขาน้อยล่างอำเภอปราณบุรีนายประพิวัฒน์เดี่ยวชิมานนท์ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลปราณบุรีเป็นประธานเปิดโครงการครอบครัวคุณธรรมนำสังคมไทยเข้มแข็งพาลูกจูงหลานเข้าวัดโบสถ์มัสยิดประจำปี 2554 มีนายเกียรติกรรงวราโรจน์รักษาการกองสวัสดิการสังคมและส่วนราชการผู้ปกครองเด็กเยาวชนผู้นำชุมชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมสำหรับโครงการเพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนนำไปปฏิบัติและสนับสนุนให้ชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมสร้างคนนำไปสู่สังคมที่ไม่ทอดทิ้งกันสังคมคุณธรรมและสังคมเข้มแข็งโดยขยายผลหรือนำไปสานต่อให้ครอบคลุมในพื้นที่ส่วนที่สำคัญเพื่อสร้างความรักความเข้าใจของสมาชิกในครอบครัวอันจะนำไปสู่ครอบครัวที่อบอุ่นและทำให้ครอบครัวเกิดความเข้มแข็งสังคมเข้มแข็งประเทศชาติสงบสุขและยั่งยืน